สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระพุทธชินราชนะครับหน้าตัก 5.9 นิ้วนะครับ เนื้อทองเหลืองขัดมันนะครับออกในปี 2519 นะครับพิธีพุทธาภิเษกใหญ่นะครับของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ วัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชนั่นเองนะครับสวยสดงดงามนะครับ มี สร้อยสังวาล นะมาพร้อมเลยนะครับผม นะครับองค์ไม่ใหญ่นะครับ สำหรับใครที่มีบ้าน นะครับ ไซส์ไม่ใหญ่ หรือว่าพวกคอนโด มิเนียมก็เป็นพระ ประธาน ในคอนโดได้เลยในบ้านได้เลยนะครับ พระพุทธชินราชท่านก็เป็นพระพุทธรูปที่ ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ว่ากันว่ามีเทวดามีพระอินทร์มาสร้างไว้ให้นะครับองค์นี้หมายเลขสวยด้วยนะครับหมายเลขสวยมากเลยนะฮะ หมายเลข2ก็จะตอก2จุดนะครับจะเป็นเนื้อขัดทองเหลืองขัดเงาแต่ถ้าเป็น ปิดทองน่าจะมีอยู่จุดเดียวคือตรง ช่อนะครับตรงช่อตรง เขาเรียกอะไรตรงนี้เขาเรียกเป็น ซุ้ม นะครับเป็นซุ้มพญานาคเนี่ย กระจกแก้วสวยนะครับ ข้างล่างให้ดูชมข้างล่างนะ ก็เป็นหมายเลข2หมายเลขท่านจะตรงกันนะฮะ สวยสดงดงาม หมายเลขน้อยนะครับหมายเลขสวยนะครับ รุ่นนี้สร้าง999องค์ นะครับองค์นี้เป็นองค์ที่2นะครับ สวยสดงดงาม ท่านใดนะครับยังไม่มีไว้บูชาก็น่าจะมีไว้บูชานะครับเพราะว่า เนี่ย ตรงใกล้ๆฐานนั่นก็จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็อาฬวกะยักษ์ นะครับ ท้าวเวสสุวรรณท่านก็ให้โชคให้ลาภนะครับให้พร สินทรัพย์มากมายท้าวเวสสุวรรณก็เป็นจตุโลกบาล นะครับหนึ่งในจตุโลกบาลปรากฏทั้งความเชื่อในทั้งศาสนาพราหมณ์แล้วก็ ศาสนาพุทธอาฬวกยักษ์นั่นคือ นะครับที่เป็นลูกน้องของท้าวเวสสุวรรณนะ ท่านก็คอยช่วยท้าวเวสสุวรรณในเรื่องต่างๆนะครับ ผมไปชมอีกรอบสายจักรวาลถอดได้นะครับตรงนี้ ขยับไปขยับมาได้ สวยนะครับ นะเป็นพลอยเจ็ดสี พลอยเนื้ออ่อนนะ แล้วก็พิธีดีด้วยนะครับพิธีดีพิธีใหญ่ นะครับ วัดพระศรีมรัตนมหาธาตุนะครับวัดพระพุทธชินราชก็จะจัดพิธีใหญ่ตลอดนะเวลาพิธีพุทธาภิเษกเนี่ย จัดเกจินะครับนิมนต์เกจิดังๆทั่วประเทศนะฮะมาร่วมอธิษฐานจิต นะครับตั้งแต่สมัยยุคแรกๆนะ24กว่ามาเรื่อยๆ นะครับ รายการนี้นะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ